จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่มาสวนบักสีดานะจ้า สวนฝรั่งกิมจู จ้า มาตัดฝรั่งนะจ้าเนาะ มาตัดฝรั่งไปขายนะจ้า ตัดได้หลายแล้วนะจ้า ฝรั่งก็ได้ นี่แหละแม่ถ่ายให้เบิ่ง ยังหลายอยู่จ้า ยังหลายอยู่ นี่ ตัดมื้อละ มื้อวานนี่ก็ตัดไป 10 โลจ้า บ่ได้หลายดอกจ้า ก็บ่ได้หลาย เพราะดอกค่อยตัดไปเนาะ ขายบ่ทันเนาะจ้าเนาะ หม่องขายก็บ่หลาย ส่งนำรถเก๋งรถหยังไป ค่อยเฮ็ดไป นี่แหละจ้า ห่อน้อยๆ มันก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ก็ยังจังซี่ล่ะ นี่ รู้สึกว่าลูกใหญ่อยู่ดอกจ้า จังซี่ก็บ่ทันได้ห่อเนาะจ้าเนี่ย โอ้ย ใหญ่ ใหญ่เกินขนาดแล้วเนาะจ้าเนาะ ใหญ่เกินขนาดแล้ว เบิ่งบ่ทั่วเนาะจ้า ห่อผู้เดียวก็เลยเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงปานใด จังซี่ก็พอห่อจ้า พอห่อ ห่อไปเรื่อยๆ ห่อแล้วก็ตัดพร้อม ตัดหน่วยไปขายนำ อันใดแก่ อันใดหน่วยใหญ่ก็ตัดไปขายเนาะจ้า จังซี่ก็ใหญ่ ก็บ่ทันแก่ บ่ทันพอเอาจ้า จังซี่ แม่ตัดซุมื้อเลยจ้า ตัดมื้อละ 4-5 โล วานนี้ได้ 10 โลเนาะจ้า นี่ก็แก่แล้วพอเอาเลยนะจ้า ก้นมันแบนๆ นี่แหละจ้า คือแก่ ถ้าก้นบ่แบนนี่บ่แก่เนาะจ้า ถ้ามันเขียวอยู่ อันนี้ขาวแล้วจ้า พอตัดแล้ว แต่แม่บ่ทันตัดดอก ให้ตัดมื้ออื่นเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้า นี่แหละ มีซุต้นจ้า มีซุต้น ได้ห่อซุต้น ห่อไปซุต้นจ้า นี่แหละจ้า พามาเบิ่งซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆ ปังๆ จ้า สวัสดีจ้า